สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ KTFC SCORE ครับวันนี้ขอนำคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามกีฬาค่ายธนรัชต์ครับพบกับไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองครับคู่ระหว่างหัวหินซิตี้ครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับ โดยเจ้าบ้านอยู่ในเสื้อสีฟ้าครับส่วนทีมเยือนครับอยู่ในเสื้อสีส้ม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับของทีมหัวหินซิตี้ครับ และ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับของทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับ ผู้ตัดสินในวันนี้ครับทำหน้าที่โดยคุณพิชิตนาสุวรรณครับกัปตันทีมของเจ้าบ้านครับกรกฎโชติวัฒนมาศกัปตันทีมของทีมเยือนครับวุฒิพงษ์แป้นชุม วันนี้ครับสมเจตจันทาภูลครับกลับมาเยือนถิ่นเก่าครับอย่างหัวหินซิตี้ แล้วผู้ตัดสินก็ให้สัญญาณนกหวีดครับเริ่มการแข่งขันใน สี่สิบห้า นาทีแรกครับ กรุงธนบุรี เอฟซีครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอของคุณผู้ชมครับ เตะมุมครั้งแรกของเกมแล้วเปิดมาธงไทยมงไปก่อนครับโอ้โหมงสกัดไปได้ครับธงไทยสมนา หัวหินขึ้นทางขวา ไหลมาตรงกลางให้เพื่อนครับออกมาทางซ้ายครับ ดวลอยู่กับวุฒิพงศ์ครับ แต่งแล้วเปิดมาด้านในก็ยังติดนันทวัฒน์ครับโอ้โห วันนี้นันทวัฒน์ครับ รับบทบาทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ เซตพีซของหัวหินได้ปั่นโค้งเข้าสองสุรยุทธ์เพียรชนะ ดูเซตพีซของกรุงธนบุรีครับจตุชัยทองบุตรยิงบอลตกพื้นแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกยิงของจตุชัยทองบุตรครับ ซ้ายเสียบเสาครับโอ้โหดูภาพช้าครับ โอ้โหบอลมันตกพื้นครับสองจังหวะแล้วก็
ทีมของกรุงธนบุรี
โอ้โหลงไปกองในก้นตะข่ายครับลูกยิงของจตุชัยทองบุตรครับมิดฟิลด์
นะคะหมายเลข
ที่เกมนี้ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ใส่สกอร์แรกให้กับเกมไปแล้ว
ผู้รักษาประตูนะคะหมายเลขสามสิบหกนะคะ
เซตพีซโดยสมเจตลองยิงดูบ้างโอ้โหบอลมันลอยข้ามคานไปไกลครับสมเจตจันทาภูล จตุชัยพยายามจะแตะหลบครับแล้วบอลมาอยู่ที่ธงไทยแล้วโดนแย่งไปได้พยายามจะเบียดเอาคืนสไลด์ลูกนี้แล้วยังไปต่อได้ครับเจ้าบ้านหัวหินวางบอลยาวมาทางด้านซ้ายสุรยุทธ์ออกมาทันไหมแล้วก็สกัดออกไปได้ก่อนครับโอ้โห หัวหินซิตี้ครับมีไมเคิลเบิร์นครับโอ้โหกรุงธนบุรีครับนี่ครับผู้รักษาประตูนี้ต้องกลับไปเบิร์นหน่อยครับ แล้วฟรีคิกลูกนี้ก็ยิงไปชนคานนะโอ้โห ยังทำอะไรไม่ได้ครับหัวหินแล้วเปิดโค้งเข้ามาได้พุ่งมงแล้วก็โอ้โห เจ้าบ้านครับตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ได้เปิดมาก็สลัดตัวประกบครับพุ่งมงแล้วก็โอ้โหบอลก็เข้าไปครับ โอ้วัชรพงษ์จันงามครับทำประตูตีเสมอให้กับหัวหินซิตี้ครับโอ้โหแฟนคลับดีใจกันทั้งอัฒจันทร์ เกมสนุกครับมีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งแรกถึงสองลูกครับ แล้วมาอีกครั้งครับหัวหิน ตบมาทางซ้ายได้เปิดเข้าในยิงลูกนี้ไม่โดนนะโอ้โหยิงแป๊กโอ้โหถ้าโดนนั่นน่าสนใจครับแล้วยังบุกต่อได้ครอสเข้ามาวุฒิพงษ์มงสกัดออกไปก่อนครับ โอ้ต้องช่วยกันให้ดีครับแผงหลังของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับลูก set piece ลูกครอสของหัวหินน่ากลัวครับ จ่ายซ้ายก้อยมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับกระชากขึ้นไปทางขวาธนนัทไปเบียดอยู่ ยังดึงจังหวะอยู่ครับเตะแตะหลบไปแล้วยิงติดสุรยุทธ์ครับโอ้โห เซฟเหมือนกันครับสุรยุทธ์เพียรชนะผู้รักษาประตูในเกมนี้ครับ ได้เปิดมาจากหน้าปากประตูแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปก่อนครับ สนุกครับเกมนี้ครับครึ่งแรกนั้นมีสองประตูครับเป็น สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับยังคงเสมอกันอยู่ครับแล้วครึ่งหลังยังมีเวลาครับสำหรับทั้งสองทีม อนุชาได้ฟรีคิกลูกนี้ยิงย้อยๆครับไปตกหลังคานครับแม่ อนุชาสุนประโคนครับเกมนี้บทบาทน้อยไปหน่อยครับ ตัดบอลได้โดยสกลฐานเวียงครับจ่ายมาให้มาซายะได้เปิดไซก้อยมาทางขวาได้เดียรีผู้เล่นสำรองครับกระชากไปแล้วยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห ความเร็วความแข็งแรงครับของเดดี้อาลีครับโอ้โหแล้วแหมเซิร์งเลยครับเดดี้อาลี ดูภาพช้าครับ speed เบียดเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแล้วก็ จิ้มเข้าไปครับไปทางเสาไกลครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อสองครับจากบัวเร่เดดี้อาลีครับ ศูนย์หน้าที่ส่งลงมาแทนเตชะดลชูวิราช หัวหินซิตี้ครับจ่ายบอลเข้ากลางมาไหลต่อหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายก็ยังเข้ามือสุรยุทธ์ครับ เริ่มมีโอกาสยิงไกลบ้างครับหัวหินซิตี้ มาสยะจ่ายมาทางขวาอยู่ที่อาลี อาลีแทงมาให้อนุชาลูกนี้เสาไกลครับเปิดมามีธงไทยแล้วได้แปรลูกนี้โอ้โห แม่จอๆครับแม่มันเหมือนกับเซตตะกร้อให้เพื่อนได้อย่างนั้นนะแม่ วุฒิพงศ์อยู่ที่จตุชัยครับ ธงไทยรับบอลทำชิ่งกลับไปให้จตุชัยอีกครั้งหนึ่งลูกนี้สวยครับ แล้วมีมาซายะนั่นก็จ่ายให้มาซายะครับแล้วลงยิงด้วยขวาโอ้เข้าไปเลยครับ โอ้มาซายะคันโนะ แม่ลองยิงลูกนี้ก็เข้าไปครับสามประตูต่อหนึ่งครับดูภาพช้า
หนึ่งค่ะสามประตูต่อหนึ่งค่ะ
เรียบกาดยิงไซๆนิดๆบอลใส่สายครับ เข้าไปกองก้นตาข่ายครับมาซายะคันโนะครับ โอ้โห ไม่ได้ยิงให้กรุงธนบุรี เอฟซีมานานครับตั้งแต่เลกแรกวันนี้ครับทำประตูปลดล็อกให้ตัวเองได้
วานาราวาหินซิตี้
หัวหินยังไม่ยอมแพ้ครับจ่ายเข้ามา ล็อกบนหนึ่งจังหวะพลิกสวยครับจ่ายมาทางซ้ายครับได้เปิดเข้ามาแล้วเทคตัวหม่งลูกนี้สุยุทธก็ยังรับติดมือครับ โอ้โหสุยุทธนี่ เป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังครับที่ยังเซฟลูกสำคัญไว้ได้อนุชาจ่ายให้ชัยพัฒน์ผู้เล่นสำรองครับ มาที่อาลีเบิ้ลคืนไปให้ชัยพัฒน์จ่ายมาทางขวาบอลอยู่ที่จตุชัยครับจตุชัยมองหาเพื่อนแล้วมีวุฒิพงศ์ขึ้นมาทางขวาแล้วยิงเองลูกนี้โอ้ชนเสาแล้วออกหลังไปครับ โอ้จตุชัยทองบุตรแม่ใจคอแม่จะ ยิงไกลให้เข้าเลยหรือยังไงครับแม่โอ้แต่บอลก็ไปชนเสาออกไปครับ เซตพีซของหัวหินแล้วปัดลูกนี้โดยสุยุทธครับแม่บอลมันจะเกือบเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับ โอ้โหกองเชียร์ข้างๆครับทีมเจ้าบ้าน ถึงกับพูดว่าบินขึ้นหรือยังไงครับโอ้โหแต่ก็เซฟให้เห็นครับ แต่มุมอีกแล้วของหัวหินซิตี้ได้มงลูกนี้ติดวุฒิพงศ์ครับโอ้โหแล้วก็ออกหลังไปครับ โอ้โหช่วยกันได้ดีครับกัปตันทีมของกรุงธนบุรี เอฟซีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับ เลยเปิดมาติดสันหานัทครับบอลยังไม่พ้นเขตอันตรายครับแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้สุยุทธก็ยังคว้าไว้ได้ครับแม่บอลมันเบาไปหน่อยครับ ก็ยังไม่ผ่านสุยุทธมาไซยะ เปิดมาทางซ้ายครับเกมสวนกลับของกรุงธนบุรีครับบอลอยู่ที่อนุชา อนุชาลากจี้เข้าไปก่อนครับแต่งแล้วรอเพื่อนแล้วปั่นด้วยขวาก็โอ้โหยังติดมือของผู้รักษาประตูหัวหินครับแม่ ลูกยิงของอนุชาครับเกมนี้ แต่มุมอีกแล้วของหัวหินซิตี้ได้เปิดมาเสาไกลได้มงลูกนี้โอ้โหลอยข้ามคานออกไปครับ โอ้จังหวะโจมตีของหัวหินครับ เน้นลูกครอสนั่นมาอีกแล้วแล้วยังไม่พ้นเขตครับแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้ติดสุยุทธแล้วเคลียร์ไปก่อนครับแม่โอ้โห ช่วยกันดีเหลือเกินครับแผงหลังและนายทวารของกรุงธนบุรีครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเก้าสิบนาทีครับ ผลปรากฏว่ากรุงธนบุรี เอฟซีครับทีมเยือนจากฝั่งธนครับบุกมาเอาชนะทีมหัวหินซิตี้ครับที่สนามกีฬาค่ายธนรักษ์ ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับจากการทำประตูของ จตุชัยทองบุตรครับในครึ่งเวลาแรก บวกกับเดลี่อาลีครับแล้วก็มาสยะคันโนครับในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้เกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะแฟนคลับพันธุ์แท้ครับชาวฝั่งธนที่ตามมาชมถึงในสนามครับ แล้วก็ติดตามการรายงานสดผ่านทางเพจดาบม้าคอมมูนิตี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
รูปเกมเนี่ย จริงๆแล้วผมคิดว่าจะสูสีมากนะครับวันนี้แต่ว่าเมื่อมีโอกาสแล้วเราทำได้ก็เลยออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ผมว่าวันนี้เราเล่นดีนะแล้วก็ เล่นตามที่เราซ้อมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เกมเรายิงได้ ก็ต้องขอบคุณนักกีฬานะครับตั้งใจช่วยกันดีครับผม ผมว่าตอนนี้สูงกว่าเป้าที่เราคาดไว้นะครับจริงๆเรา เราไม่คิดหรอกว่าเราจะมาถึงตรงนี้นะครับก็ฝากแฟนๆนะครับวันนี้อาจจะไกลไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าแมตช์หน้าที่เรา จะกลับไปบ้านของเราเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับ
But you led them to our hideout, forced their way inside. Now they want us to surrender, us to surrender. But I could.